สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกันในวันนี้นะครับ แน่นอนครับวันนี้นะครับก่อนอื่นบอกกันก่อนนะครับ หัวข้อสำหรับ ที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ก็คือนะครับ ออกรถให้แฟนวงเล็บแฟนเก่านะครับ เอาคืนได้ไหมนะครับ ออกรถให้แฟนเก่าเอาคืนได้ไหมนะครับ ก่อนที่จะลงในเนื้อหาสาระครับวันนี้นะครับ ใครที่อยู่ในเมืองนะครับ อยู่ในเมืองใหญ่ๆนะฮะกรุงเทพบ้างนะฮะเชียงใหม่บ้างนะครับ หรือจังหวัดที่โรคระบาดนะกำลังที่จะ ส่อความวุ่นวายอยู่นะครับ ก็ขอให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับ ยังไงซะนะครับ ตอนนี้นะครับไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะช่วยตัวเราเองได้นอกจากแมสนะครับ เพราะฉะนั้นออกไปข้างนอกปิดแมสนะครับ อยู่ในรถ2คนขึ้นไปนะครับนะก็ต้องปิดแมสนะครับ ออกนอกเคหสถานบ้านเรือนก็ต้องปิดแมสนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ โจทย์ของเรานะครับที่จะไขข้อข้องใจให้กับ ผู้ที่กำลังรับชมอยู่นะครับ หรือว่าผู้ที่สนใจนะครับ หรือผู้ที่มีความทุกข์ใจนะครับ ก็คือออกรถให้แฟนเก่า เอาคืนได้ไหมนะครับ แน่นอนนะเมื่อคบกันนะตั้งเป้าหมายด้วยกัน ตั้งความฝันด้วยกันนะครับ บางครั้งนะครับ ออกรถรับจ้างมา ออกรถตู้มา ออกรถมาเพื่อที่จะ รับจ้างนะครับ หรือ ออกรถเก๋งรถบรรทุกรถกระบะอะไรแล้วแต่นะครับ ที่จะ เราวางเป้าหมายไว้ด้วยกัน เพื่อที่จะสรรสร้างชีวิตนะครับ ให้เป็นชีวิตคู่ที่สวยหรู นะครับ ก็อาจจะใช้ชื่อของใครคนใดคนหนึ่งระหว่างไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือฝ่ายชายในการที่จะทำสัญญาเช่าซื้อกับไฟแนนซ์นะครับ เพื่อที่จะได้รถคันหนึ่งนะคันนั้นคันที่ และเช่นรถตู้รถแท็กซี่นะรถกระบะรถเก๋งอะไรแล้วแต่ตามวัตถุประสงค์นะอาจจะออกมาเพื่อใช้งานออกมารับจ้าง อาจจะใส่ชื่อของผู้ชายเอาไว้เป็นผู้เช่าซื้อ หรือผู้หญิงเป็นผู้เช่าซื้อก็ได้นะครับ คราวนี้เนี่ยด้วยวันเวลาเปลี่ยนไปครับ บางคู่อาจจะไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ กลายเป็น ร้างรากันไป หรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ต่างคนต่างเดินจากกันไปนะจบทั้งสวยและไม่สวยก็แล้วแต่นะครับทีนี้มีปัญหาต่อมาว่าครับ ไอตอนที่ออกรถเนี่ยมันวางเป้าหมายร่วมกัน แต่ถึงเวลามาปุ๊บแยกทางกันนะครับ เป้าหมายที่วางไว้ร่วมกัน มันกลายเป็นสนธิสัญญาที่ถูกฉีกแล้วนะครับ <laughs> เป็นสนธิสัญญาที่ไม่มีความหมายแล้วนะครับ กลายเป็นว่าคนที่มีชื่อในการเช่าซื้อรถเนี่ยนะครับ อาจจะด้วยความเห็นใจหรือถูกบังคับหรือเหตุผลอะไรแล้วแต่นะครับ กลายเป็นว่ารถคันนั้นคันที่เช่าซื้อเนี่ยนะครับ ไปอยู่ในมือของอีกคนนึงซึ่งไม่ใช่ผู้ทำสัญญาเช่าซื้อนะครับ พูดง่ายๆก็คือคนที่เช่าซื้อเนี่ยไม่ได้ใช้แต่คนใช้ก็คือคนอื่นนะครับ ก็กลายเป็นคนอื่นไปแล้วเพราะเป็นแฟนเก่าถูกไหมฮะ คนที่ทำสัญญาเช่าซื้อก็นะต่างคนก็ต่างเดินทางออกจากกันต่างฝ่ายต่างไปหาคู่ใหม่ต่างคนต่างไปสร้างครอบครัวใหม่สร้างเส้นทางของตัวเองใหม่ถูกไหมฮะ ก็ปรากฏว่าเอาละระแคะระคายขึ้นมานะคนที่ใช้รถก่อนที่จะ convert นะแยกทางกันไปเนี่ยก็ให้คำมั่นสัญญากันนักหนานะครับว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องเดือดร้อนหรอกฉันรับผิดชอบเองรถแค่นี้เองนะฉันรับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้ ฉันไม่ให้คุณเดือดร้อนหรอกนะรถคันนี้ฉันรักมันมากฉันเอาไปใช้ก็แล้วกันเธอไม่ต้องมายุ่งกับทรัพย์สินตัวนี้ฉันจะรับผิดชอบเองจัดการเองนะครับอีกฝ่ายหนึ่งผู้ที่มีชื่อในการเป็นผู้ออกรถให้ก็โอเคได้นะไม่ต่อความยาวสาวความยืดละอ่ะต่างคนต่างใช้ชีวิตไปคุณก็ใช้รถไปแต่อย่าให้มีปัญหาถึงฉันนะเว้ยอาจจะพูดกันถึงขนาดนั้นนะครับ เอาไปแล้วผ่อนด้วยนะอย่าให้มีปัญหาถึงฉันนะเว้ย อาจจะสุดท้ายมันไม่มีจ้าจ๋าแล้วนี่ครับใช่ไหมน้ำผักมันขมหมดแล้วนะครับแต่ช่วงนี้น้ำผักขมๆนี่นะครับอาจจะช่วยท่านจากโควิดได้นะครับมีอะไรบ้างครับฟ้าทลายโจรใช่ไหมแล้วก็อะไรอ่ะ เห็นในโซเชียลก็ กระชายขาวนะครับ ช่วยได้นะครับใครที่มีก็เอามาต้มได้เอามาทำเป็นน้ำอุ่นๆนะครับแช่น้ำอุ่นหรือว่าปั่นกินได้นะครับ ไปถึงโน่นนะครับน้ำผักขมแล้วนี่ครับเมื่อน้ำผักขมมันพูดกันไม่ดีอยู่แล้วนะครับแน่นอนครับ ถ้าหากว่า มันมีสัญญาณขึ้นมานะครับอ้าวเราเป็นผู้เช่าซื้อนี่ใช่ไหมวันดีคืนดีนะได้รับหนังสือแจ้งมาว่าเอ้ย ปรากฏว่าคุณผิดนัดชำระแล้วนะงวดนี้ไม่ชำระแล้วนะงวด2ไม่ชำระแล้วนะทำยังไงครับคราวนี้ จนถึงขั้นมีหนังสือบอกเลิกสัญญามาทำยังไงครับคราวนี้นะครับ ผมจะบอกให้ในคลิปนี้นะครับถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำสัญญาเช่าซื้อแล้วเอารถให้แฟนเก่าคุณใช้แล้วแฟนเก่าคุณเกิดตบัดสัตว์ขึ้นมาไม่ไปชำระหนี้ให้กับไฟแนนซ์จนไฟแนนซ์มีหนังสือทวงถามขึ้นมามีหนังสือบอกเลิกสัญญาขึ้นมาเอาหนังสือทวงถามก่อน นั่นหมายความว่าหนังสือทวงถามเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อยังไม่มีการผิดนัดติดต่อกัน3งวดนะครับผิดนัด1งวด2งวดก็แล้วแต่มีหนังสือทวงถามขึ้นมาการที่ถูกหนังสือทวงถามมาลักษณะอย่างนี้คุณก็รู้สึกแล้วเฮ้ยปรากฏว่าชีวิตคุณขึ้นดีกว่าใช่ไหมคุณเป็นผู้เช่าซื้อแต่คุณต้องรับผิดชอบตามสัญญาเช่าซื้อไงเขาต้องฟ้องคุณเขาต้องบังคับคดีกับคุณนะครับคุณสามารถที่จะไปติดตามเอารถคันนั้นคืนได้ เพราะอะไรเพราะคุณเป็นคู่สัญญาเช่าซื้อครับคุณมีหน้าที่ที่จะต้องชำระหนี้ให้กับไฟแนนซ์นะแต่คุณมีสิทธิ์และคุณมีสิทธิ์ที่จะไปติดตามเอารถคันนั้นจากแฟนเก่าของคุณได้แน่นอนการไปหากันมันไม่ใช่เรื่องง่ายผมแนะนำให้ว่าถ้าคุณรู้สถานที่อยู่ของรถคันนั้นรู้สถานที่อยู่ของแฟนเก่าคุณคุณพาพนักงานตำรวจตอนนี้คุณพาพนักงานตำรวจไปได้ เช่นเจ้าที่สายตรวจ ไม่ให้เขาไป action อะไร คุณไปขอลงบันทึกประจำวันว่าคุณในฐานะผู้เช่าซื้อ จะติดตามเอารถที่คุณเช่าซื้อคืนนะครับโดยขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปอำนวยความสะดวกไปรักษาความปลอดภัยเพราะเกรงว่าจะมีภยันตราย คุณขอให้เขาไปช่วยดูคุณนะครับขอให้ไม่ได้ไปเป็นการ์ดนะครับแต่เขามีหน้าที่ปกป้องมีหน้าที่ที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยถูกไหมครับนี่คือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับคุณก็ไปหาเขาเพื่อให้เขาไปช่วยในการ เพื่อไม่ให้เกิดความ รุนแรงใช่ไหมเพื่อให้ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยไปปุ๊บนะคุณก็อ้างว่า คุณเป็นเจ้าของนะคุณจะขอเอารถคันนี้กลับมา นี่คุณมีสิทธิ์ที่จะทำเช่นนั้นได้คุณมีสิทธิ์ที่จะเอารถคันนั้นมาได้หลังจากนั้นคุณก็พิจารณาต่อว่าคุณจะเอาไปคืนหรือคุณจะผ่อนต่อหรือว่าคุณจะทำยังไงต่อนะครับถามว่าทำไมคุณไม่ต้องไปเองการไปเองอาจจะเกิดจาก การที่จบกันไม่สวยการเจอกันอาจจะมีการปะทะอาจจะมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นซึ่งจะกลายเป็นบานตะไทยไปนะเป็นคดีมีความอย่างอื่นไปนะเพราะฉะนั้นงานนี้คุณต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่ตำรวจละนะครับถามว่าเป็นหน้าที่ไหมถ้าคุณจะไปคุณก็ไปบันทึกจำวันนะเพื่อที่จะไปติดตามเอารถของคุณคืนที่ไหนที่ตรงไหนนะฮะจอดไว้ตรงไหนนะครับในฐานะเป็นผู้เช่าซื้อนะครับในการติดตามเอารถที่คุณมีสิทธิครอบครองตามสัญญาเช่าซื้อกลับมาคืนนะครับโดยขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปช่วยอำนวยความสะดวกและก็รักษาความสงบเรียบร้อยนะครับนี่ทำได้นะครับคราวนี้เนี่ยเมื่อคุณได้มาแล้วคุณก็พิจารณาต่อว่าคุณจะส่งต่อหรือคุณจะเอาไปคืนซึ่งก็เป็นอำนาจเป็นหน้าที่ของคุณตามสัญญาเช่าซื้ออยู่แล้วถูกไหมฮะคราวนี้กรณีอีกกรณีหนึ่งก็หมายความว่าถ้าหากว่า จนปล่อยเลยไปจนถึงมีหนังสือบอกเลิกสัญญามาครับ หนังสือบอกเลิกสัญญามานั่นหมายความว่าผิดนัดติดต่อกัน3งวดนะครับเมื่อผิดนัดติดต่อกัน3งวดมีหนังสือบอกเลิกสัญญามาปุ๊บนะครับมันยังมีเวลาอีก30วันครับนับแต่คุณได้รับหรือถือว่าได้รับหนังสือบอกเลิกสัญญาช่วงเวลานั้นคุณสามารถติดตามเอารถคืนได้เหมือนกันแล้วถ้าคุณติดตามเอารถคืนมาแล้วเนี่ยคุณจะใช้รถต่อคุณก็ไปปิดหนี้ให้กับไฟแนนซ์แล้วก็ดำเนินการไปปิดหนี้หมายความว่าปิดหนี้ตามหนังสือบอกเก่าบอกเลิกสัญญานะครับภายในกำหนดระยะเวลา30วันนั่นแหละหลังจากนั้นคุณก็ใช้รถต่อครับผ่อนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบสัญญานะครับหรือคุณเลือกที่จะคืนรถก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับซึ่งตรงนั้นก็ต้องไปวางแผนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าวิธีการคืนรถเนี่ยผมได้สอนไว้ในคอร์ส3วิธี8ขั้นตอนนะครับซึ่งติดต่อไปใน inbox อาจารย์ทนายมานพนะครับมีเพจอยู่ตรงนั้นนะครับนะฮะผมก็ไม่ฝากไว้ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า ซื้อรถให้แฟนเก่า ถ้าเขาผิดนัดถ้าเขาไม่ชำระหนี้คุณในฐานะผู้เช่าซื้อติดตามเอาคืนได้ครับนะฮะโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้คงจะต้องลาไปก่อนก่อนอื่นต้องขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับไปไหนมาไหนต้อง save ตัวเองแล้วนะครับเพราะว่านี่ เป็นโรคที่ติดต่อกันแบบ ง่ายมากนะครับแต่ อย่าตื่นตระหนกนะครับแต่จงตระหนักนะฮะโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ